สวัสดีค่ะทุกคนยายาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคน
<laughs> ยายากินอะไรอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยค่ะสิลูก
อร่อยค่ะ
Das ist Raclette zu. Raclette.
ฮะ
Raclette nennt man das.
ลาคเลส
Raclette.
ลาคเลส What is ลาคเลส
That's the name of the food.
Yeah ลาคเลส
Raclette.
อาหารวันนี้ลาเคสลาเคส
Raclette.
เป็นเมนูแบบนี้จะเอาให้ดูเนี่ย ใส่ปาปริก้า พริกหยวกอะพริกใหญ่บ้านเราแล้วก็มันฝรั่งแครอทข้าวโพด
Mushroom.
มัชรูมเห็ดนะ มัชรูมก็คือเห็ดโอเค แล้วก็ใส่ชีสก็เลิศโอเคเลิศสแมนตันสแมนตรูดแล้วก็กินค่ะทีนี้ Can I have one Löffel?
From where?
สุดช่ำหน้าตาบาร์บีคิว
Hallo. <laughs>
<laughs> นี่
Hallo.
หมูย่างยายาเคร่งเครียดกับการกินมาก
You have Löffel already?
Hmm?
You have your Löffel already? You still want?
Yeah. แซ่บค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนี่อดิสลัดอีกแล้ว
This cheese is better.
What cheese? This one, huh? Yeah, this one is better. ที่รัก <laughs> So cute. Thank you.
Ja, nochmal?
ดูสามีเอาช้อนมาให้ <laughs> น่ารักมาก
What you put the tonne soup too small or what?
I look what my husband bring me lover.
Yeah, you say nothing about size.
It's so cute. It's so cute. You don't hear น่ารัก
I hear.
อืมอืม
Das war gesund. Das war gesund. Das war fast gesund. Das war gesund.
ยาย่าบ่นอะไรคะ
Gesund.
Everything good ยาย่า
Ah.
ยาย่า everything good ไหมทำไมอ่ะ
Keine Gesund.
Everything ไม่ good เหรอ
No, ich habe gesund.
Can have night.
Hallo,
Hm?
Want to cut steak.
Wochenende. Nein, keine Kuchen. <laughs> Meine Kuchen.
กับข้าวอร่อยไหมยาย่าวันเนี้ย
No.
โอเคไหมวันเนี้ยโอเคไหม
No, das keine Lügen.
ไม่โอเคเหรอ
No, das. Ich ärgert.
หืม
Nein.
หมู taste good.
Ja?
Morgen gut.
หมูอร่อย
Mo.
หืม
So.
ยาย่ากินหมูไหม
Ja.
เดี๋ยวร้อนนะเป่าด้วย
M.
หืม
Im.
Papa. M.
Soll ich das nehmen?
M.
อืมร้อน
Hm.
เดี๋ยว Taste like a lot of
Ja.
อือหือ
Apfelsaft, Wasser?
เหรอ
Warte, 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 Papa gone.
โอ้ กำลังเกรียมเกรียมเลยค่ะ
What is Griam Griam? Papa gone.
เกรียมเกรียม is like almost
Papa gone.
almost done. My cheese is like almost kaput.
Baba saya
เกรียมเกรียม เกรียมเกรียม
Griam Griam.
it's like still good, not yet dark.
Das war's.
เออ ขึ้นมันได้โอ้ย โอ้ย
Hm?
คลิปนี้จะมี2คลิปนะ เพราะว่าเราจะฟินกันมาก
กินมาก
ใช่ ยาย่าฟินไหม
กินไหม
พูดสิ ฟินมากค่ะ
กินตาค่ะ กิน
<laughs> ยาย่าอร่อยไหมคะวันนี้ มาม่าทำกับข้าวอร่อยไหม อือหือ <laughs> อือหือ อือหือนี่แสดงว่าโอเคใช่ไหมคะ ลองพูดว่ามาม่าทำกับข้าวแม่อร่อยสิ มาม่าจะไม่ทำให้กินอีกเลย <laughs> กูดนะ ใส่ชีสเข้าไปค่ะ โรยโรย Can I have one more cheese? It's not แล้วเหรอ Have one more in the fish here, like this.
No, not done.
But can use or not?
Yeah.
ทำอะไร
อย่าเล่นอย่าเล่น
<laughs> กัดกันแล้วค่ะสองพ่อลูก
พ่อ
พ่อ
พ่อถึงดิ
Patrick
Take it.
ยาย่าอิ่มแล้วเหรอคะ ควันแบบว่าฉุยๆมาก
ลาโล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 ลา มามีมามีเราช่วยเกิด
อืม
ครับ มามีมามี
เซมามิ
Mami.
มามี
อย่า
Papa?
Hier.
Oh? La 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 la.
Am.
อืม
Nein.
An.
Nein.
Im.
Nein. Wasser. Mami. Mami. Here. Mami. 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 Mi, mi, mi.
เจอกันคลิป 2ค่ะ
พี่สุข papi.
บ๊ายบาย